สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Big Gun Channel วันนี้ถามว่าจะมารีวิวอะไร วันนี้จะมารีวิวปืน Glock ยี่สิบเอ็ด นะเนี่ย Glock ยี่สิบเอ็ด Tactical เก้าคูณสิบเก้า แต่กระบอกนี้ไม่แน่ใจว่า เก้า มม หรือ สิบเอ็ด มม ผมว่า สิบเอ็ด มม นะครับ อ่าผมว่า สิบเอ็ด มม ให้รายละเอียดเหมือนจริงครับ <coughs> แต่ปืนนี้เขาให้การทำงานมาเหมือนจริงมาก เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ไม่มีกระสุนนะ นะครับ ยิงปุ๊บ ลูกหมดสไลด์ค้าง อันนี้ไม่มีกระสุนนะ โอเค ลูกหมดสไลด์ค้าง ถามว่า ถามว่าลูกหมดสไลด์ค้างนี้มีปัญหาไหมว่าไม่มีนะครับ ไม่มี ว่าเขาออกแบบมาเหมือนจริง ทุกคนไอ้ทุกคนอาจจะถามว่า เอ้ย ลูกหมดสไลด์ค้างนี้แล้วควันคันแล้วทำไงถึงจะกลับ ถึงปืนจะกลับเป็นปกติเนี่ย มีคันแขวนสไลด์อยู่ปัดลงปุ๊บ ปืนจะกลับเป็นเหมือนเดิมทันทีนะครับ ปืนจะกลับเป็นเหมือนเดิมทันที แล้วผมจะลองทดสอบยิงให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีแรง recoil หรือแรงดีดมากแค่ไหน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ปกติลูกกระสุนนี้บรรจุได้ แปด นัดนะครับ แต่ผมลองใส่ ห้า นัด เพื่อจะเอามาทดลองยิงให้ดูนะครับ บรรจุกระสุนได้ แปด นัด แต่ผมจะลองเอาใส่ปืนแล้วลองมายิงกันดูเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่แมกกาซีนเข้าไปในตัวปืนแล้วผมจะลองทดสอบยิงให้ดู เอ้ย ไม่ใช่ ยิงแบบนี้อ่ะ ครับ นี่ครับ ลูกหมดสไลด์ค้างครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง แล้วก็พอลูกหมดสไลด์ค้าง ไปไปได้อยากให้ปลดแมกกาซีนนะครับ ปลดแมกกาซีนลงชึบ แล้วหันมานี่ อ่า คันแขวนสไลด์ปลดลงปุ๊บ ปืนจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ส่วนทุกคนอาจถามว่ากระบอกนี้ซื้อมากี่บาทนะครับ กระบอกนี้ผมซื้อมา สองร้อย กว่าบาทจาก Lazada ใครสนใจไปหาซื้อกันได้นะครับ ไปหาซื้อกันได้ โอเคครับ งั้นก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Big Gun Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ